ต่อไป เป็นการพิจารณาระเบียบวาระที่ หกจุดสาม รายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงิน สำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า ครับ เจ้าที่พิมพ์ผิด <laughs> ก็ของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ตามมาตรา สี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครับ ด้วยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเสนอรายงาน ของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินสำหรับปีสิ้นสุด วันที่ สามสิบ กันยายน สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า ของกองทุน ของ ของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาอย่างวุฒิสภาตามมาตรา สี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพ แห่งชาติ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งกำหนดให้คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเสนองบดุลและรายงานการรับจ่ายเงินของกองทุนในปีล่วงมา ซึ่งสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินตรวจสอบแล้วเสนอต่อคณะรัฐมนตรีและรัฐสภาเพื่อทราบ ครับ สำหรับการพิจารณารายงานฉบับนี้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมีหนังสือมอบหมายให้ผู้แทนจากหน่วยงานเข้าร่วมชี้แจงดังต่อไปนี้ครับ ครับท่านที่หนึ่ง นายจเด็จ ธรรมทัตอารีเลขาธิการหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านที่สองนางลลิตยากองคำรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านที่สามนางจุฑาทิพย์ทั่งทอง ช่วยเลขาธิการสำนักงาน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ท่านที่สี่นางกิ่งไผ่จันอยู่ผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและบัญชีกองทุน ท่านที่ห้านางอรวรรณชัยวันผู้อำนวยการฝ่ายกำกับติดตามและรายงานผลการดำเนินงาน ท่านที่หกนางสาวพิมมสาศรีเมือง รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารการจัดสรรงบประมาณกองทุนเพื่อประโยชน์ในการพิจารณาผมอนุญาตให้ ผมอนุญาตตามข้อบังคับข้อ ยี่สิบหก ครับขอเชิญทางผู้ชี้แจงครับ
กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภา สมาชิกวุฒิสภาทุกท่าน <coughs> กับผมนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ ขออนุญาตกราบเรียนรายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ โดยสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้รับจัดสรรงบประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น ห้าร้อยห้าสิบจุดหนึ่งเก้าสี่ ล้านบาท โดยไม่รวมเงินเดือนหน่วยบริการภาครัฐ ห้าหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบเอ็ดจุดห้าเก้าห้า ล้านบาท มีการเบิกจ่ายรวมภาระผูกพันงบประมาณให้กับหน่วยบริการที่จัดบริการให้ผู้มีสิทธิ์ จำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสี่ร้อยแปดสิบจุดห้าสี่สอง ล้านบาท สำหรับงบดุลและรายงานการรับจ่ายเงินของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินมีความเห็นว่างบดังกล่าวมีความถูกต้องตามที่ควรในสาระสำคัญตามมาตรฐานการบัญชีภาครัฐ ส่วนงบดุลและรายงานการรับจ่ายเงินประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก อยู่ระหว่างการเตรียมให้รัฐมนตรีเสนอต่อนายกรัฐมนตรีเพื่อนำเสนอต่อสภาผู้แทนราษฎรและวุฒิสภาเพื่อทราบครับ
ครับ ต่อไปผมจะให้สมาชิกอภิปรายตามลำดับนะครับ ขณะนี้ไม่มีผู้ลงชื่ออภิปรายนะครับ ครับถามย้ำอีกครั้งจะมีผู้ลงชื่ออภิปรายไหมครับ เชิญเชิญเชิญ ท่าน นิเวศครับเชิญเชิญท่านนิเวศ
กราบเรียนท่านประธานที่เคารพครับผมนิเวศ พันเจริญวรกุลสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางสปสชนะครับที่มาเสนอรายงานประจำปีนะครับของปีจริงๆเป็นของปีหกห้านะฮะแต่ยังไงก็ตาม ผมเคยเป็น กรรมการสปสชอยู่ช่วงหนึ่งนะครับซึ่งเป็นช่วงแรกๆที่ ตอนนั้นเนี่ย เงินที่ได้รับจากทางรัฐบาลเนี่ยแค่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าบาทต่อคนต่อปีนะครับซึ่ง ในช่วงแรกเนี่ย ปัญหา ค่อนข้างจะ เยอะนะฮะเพราะว่า ทางแพทย์เองไม่ชินกับระบบบัตรทองนะครับจึงเกิดความระส่ำระสายแต่ยังไงก็ตาม ทุกอย่างก็ผ่านมาด้วยดีเพราะโครงการนี้เนี่ยเป็นโครงการที่มีประโยชน์ สำหรับประชาชนอย่างยิ่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ชาวบ้านที่อยู่ต่างจังหวัด เมื่อก่อนนี้เนี่ยจะไปผ่าตัด ทีหนึ่งเนี่ยใช้เงินเป็นแสนนะครับบางคนไม่มีปัญญาหรอกครับแต่พอสปสปสชช่วยได้เยอะนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแล้วต่อมารัฐบาลเองก็ได้พยายามเพิ่ม ค่าเขาเรียกเงินสมทบใช่ไหมฮะ ต่อหัวตอนนี้เข้าใจว่าประมาณ สามพัน กว่านะครับสำหรับประชากร สี่สิบเจ็ด ล้านคนนะครับซึ่งเป็นประโยชน์อย่างยิ่งแต่อย่างไรก็ตามผมมี ข้อสังเกตนิดหนึ่งนะครับ คือเนื่องจากทางสปสช จะต้องจัดซื้อหายาเองนะครับ ในการจัดซื้อหายาเนี่ย ยาที่เป็น original เนี่ยจะค่อนข้างแพงนะครับถ้าเป็นไปได้อยาก <coughs> จะให้สปสชประสานกับทางอย.นะครับในการที่จะเร่งรัดให้การขึ้นทะเบียนยาที่เป็นยา generic นะครับซึ่งราคาถูกกว่าเยอะนะครับซึ่งจะช่วยให้งบประมาณของสปสชนี่ประหยัดไปมากนะครับก็จะช่วยให้ ทางสปสชสามารถขยาย การรักษา ในโรคอื่นๆได้ มากขึ้นนะครับ มีอีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนถามคือ บางครั้งได้ยินว่าทางโรงพยาบาลที่ให้บริการเนี่ยไม่ได้รับเงิน รายปีจากทางสปสชไม่ทราบตอนนี้มีหนี้ค้างอยู่สักเท่าไหร่ครับท่านขอบคุณมากครับท่านครับ
ค้างได้ด้วยเหรอท่าน
ครับลำดับต่อไป เชิญเชิญครับเชิญครับเรียกว่าท่านบุญจันทร์
ครับเรียนท่าน ประธานสภา วุฒิสภาที่เคารพและเพื่อนสมาชิกวุฒิสภาทุกท่านรวมทั้งตัวแทนจากสปสชทุกท่านครับ ครับ ผมบุญชอบสะสมทรัพย์ กลุ่มสาธารณสุข เลขที่เจ็ดสิบห้าครับ ครับก็ขอ อภิปรายนะครับ และก็อยากจะเรียนถามทางสปสช เอ่อเรียนถามท่านประธานผ่านไปถึงสปสชนะครับในบางเรื่องที่ ทางท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลต่างๆนะครับได้ฝากมาแล้วก็ มีสื่อต่างๆที่ ลง ปัญหาของสปสช.หลายเรื่องเหมือนกันนะครับก็จะฝากสักสามเรื่องนะครับ ตามนโยบายนะครับ สามสิบบาทรักษาทุกที่นะครับอันนี้ผมเรียนเลยว่า เป็นนโยบายที่ดีนะครับแล้วก็ได้ช่วยเหลือประชาชนนะครับ ให้มีสิทธิ์ในการที่จะเข้าถึงบริการที่สะดวกรวดเร็วทั่วถึงและเป็นธรรมนะครับ แต่ก็มี ข้อห่วงใยนะครับ ประเด็นปัญหาดังนี้นะครับ ปัญหาแรกนะครับ หนึ่งนะครับงบประมาณที่สปสช.จ่ายให้กับโรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับ ไม่เพียงพอนะครับในปัจจุบันซึ่ง โดยเฉพาะยิ่งงบค่าตอบแทนผู้ป่วยในนะครับปกติสัดส่วนนะครับจะจ่ายคืน หนึ่ง อาร์ ดับเบิลยู เนี่ย เท่ากับ แปดพันสามร้อยห้าสิบ บาทนะครับแต่ปัจจุบันนะครับ ทางผู้อำนวยการบอกว่าลดลงเหลือ แค่ เจ็ดพัน บาทนะครับซึ่งต้นทุนจริงๆที่โรงพยาบาลต้องจ่ายอยู่ที่ หนึ่ง อาร์ ดับเบิลยู เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับซึ่งทำให้โรงพยาบาลต่างๆหลายแห่งนะครับขาดทุนนะครับ จากการลดงบประมาณของสปสช.นะครับล่าสุดนะครับบัตรทองผู้ป่วยในนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยล้านนะครับไม่ถึงโรงพยาบาล สี่ร้อยสาม แห่งนะครับแล้วก็อีก เก้าสิบเอ็ด แห่งนะครับ กำลังขาดสภาพคล่องทางการเงินขั้นวิกฤตในเร็วๆนี้นะครับเรื่องนี้นะครับสปสช.จะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับอันนี้เป็นคำถามที่หนึ่งนะครับคำถามที่สองก็คือการที่สปสช.มีบริการเสริม เอ่อ เพิ่มมากขึ้นนะครับและก็ให้รับบริการในภาคเอกชนอะไรต่างๆคลินิก ภาคเอกชนนะครับร้านยาอะไรได้เนี่ยนะครับ เอ่อซึ่งทาง เอ่อทางเราเกรงว่ามันจะไปรบกวนงบนะครับไปกระทบงบประมาณสปสช.ที่มีอยู่หรือไม่อย่างไรนะครับเป็นข้อกังวลเฉยๆนะครับก็เรียนถามตรงนี้นะครับ แล้วก็ประเด็นที่สามนะครับ ควรมี การประชาสัมพันธ์นะครับ สร้างความเข้าใจที่ถูกต้องแก่ประชาชนนะครับทุกช่องทางให้มากกว่านี้นะครับ โดยบอกไปเลยว่าสามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยนะครับให้รักษาในโรงพยาบาลระดับปฐมภูมิก่อนนะครับเช่นรพสตและก็รพชนะครับโรงพยาบาลชุมชนต่างๆคลินิกอบอุ่นร้านยานะครับคือเราไม่อยากให้ผู้ป่วยพาสไป หน่วยบริการที่ระดับ ทุติยภูมินะครับตติยภูมิทุติยภูมิก็คือโรงพยาบาลจังหวัดโรงพยาบาลศูนย์อย่างเงี้ยนะครับเพราะอะไรค่า cost unit นะครับ ในโรงพยาบาลใหญ่ๆเนี่ยจะสูงนะครับถ้าทำให้เขาขาดทุนในประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองก็คือจะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยนะครับผู้รับบริการเนี่ย โดยปกติเขาอยากเข้าโรงพยาบาลใหญ่ๆโรงพยาบาลที่ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับผู้ป่วยก็จะเกิดการไปคับคั่งในโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปนะครับ จากที่ มีผู้ให้ข้อมูลว่าในปัจจุบันเนี่ยโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยเอ้ยใช่แล้วโรงพยาบาลศูนย์โรงพยาบาลทั่วไปเนี่ยก็มีผู้ป่วยนะครับรับบริการนะเพิ่มขึ้นร้อยละสิบถึงยี่สิบนะครับ ในโครงการนำร่องของ สามสิบบาทรักษาทุกที่นะครับอันนี้อยากเรียนถามนะครับฝากให้ท่าน ถามผ่านประธานแล้วก็ฝากท่านสปสช.ได้ตอบคำถามนี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับมีท่านผู้ใดจะประสงค์จะอภิปรายไหมครับ ครับขอเชิญท่าน ผู้ชี้แจงเชิญครับ มีตอบคำถาม มีไหมครับครับเชิญครับ
เรียนท่าน ประธานวุฒิสภาและท่านสมาชิกวุฒิสภานะครับ ก็ ขออนุญาตนำเรียนเพิ่มเติมนะครับในวาระนี้ก็คือท่าน นิเวศ พันเจริญวรกุลนะครับ ท่านได้กรุณาให้กำลังใจกับผมก็ขอบคุณมากนะครับในนามของสำนักงานนะครับแล้วก็ ที่ท่านฝากเรื่องเกี่ยวกับให้ประสานกับอย.ในเรื่องการนำยาที่เป็นที่เรียกว่ายาเจเนริก นะครับเข้าระบบเนี่ยเดี๋ยวผมจะรับไปดำเนินการนะครับ แล้วก็ในส่วนที่ ท่านได้กรุณาถามนะครับว่า โรงพยาบาลเนี่ย ที่ให้บริการขณะนี้เนี่ยอาจจะมีความกังวลเรื่องงบประมาณนะครับก็ผมขอนำเรียนอย่างนี้นะครับว่างบประมาณของที่สปสช.ได้รับเนี่ยเราได้งบประมาณเป็นรายปี นะครับดังนั้นก็ต้องบริหารงบที่มีอยู่นะครับให้ให้สามารถดำเนินการได้นะครับ ส่วนที่มีปัญหาณขณะนี้นะไม่ใช่อยู่ในรายงานฉบับนี้นะครับคือเป็นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย จะมีรายการที่เรียกว่างบผู้ป่วยในนะครับที่อาจจะมีความกังวลโดยหลักการของงบประมาณผู้ป่วยในเนี่ยจะมีการตั้งงบประมาณเป็นเรียกว่าหมวดต่างหากนอกเหนือจากหมวดที่งบประมาณทั้ง ที่ผมนำเรียนนะครับว่าอย่างยกตัวอย่างเมื่อกี้ที่ผมนำเรียนไปว่างบประมาณปีหนึ่งเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น ล้านเนี่ย ก็จะเป็นงบประมาณผู้ป่วยในจำนวนหนึ่ง อย่างเช่นในปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เนี่ยก็ประมาณ สี่หมื่น ล้าน นะครับก็คิดเป็นประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของงบประมาณนะครับ ส่วนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย ก็คือพูดง่ายๆหลักกติกาเราก็คือว่างบประมาณจำนวนดังกล่าวเนี่ย ก็ให้ เจียดจ่ายไปกับจำนวนคนไข้ที่เข้ามารับบริการ ถ้ามีคนไข้จำนวนมาก ก็จะมีการเฉลี่ยงบคืนไปให้หน่วยบริการตามส่วนของจำนวนผู้ป่วย นะครับ ปีนี้เนี่ยต้องเรียนท่าน สมาชิกวุฒิสภานะครับว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยพบว่ามีจำนวนผู้ป่วยเข้ารับบริการจำนวนมากกว่าที่เราคาดการไว้ ทำให้งบประมาณที่มีอยู่ที่เรากำหนดเป็นยอดเนี่ยทำให้เมื่อเฉลี่ยกลับไปแล้วเนี่ยทำให้สัดส่วนงบประมาณเนี่ยที่โรงพยาบาลได้รับ อาจต่อน้ำหนักที่ท่านใช้คำว่าน้ำหนักสัมพัทธ์เนี่ยลดลงนะครับแต่ก็ต้องเรียนว่านี่คือกติกาที่ตามที่ คณะกรรมการหลักประกันสุขภาพกำหนด นะครับในบางปี ก็ต้องเรียนท่าน สมาชิกวุฒิสภาว่าก็มีงบประมาณที่เมื่อถึงสิ้นปีงบประมาณก็มีเหลือเราก็คืนไปนะครับแต่อย่างไรก็ตาม ผมขออนุญาตนำเรียนครับว่าขณะนี้ทางสปช.ก็ได้กำลังหาแนวทางแก้ไขนะครับ โดย ประเด็นแรกก็คือ เราจะดูในหมวดอื่นๆนะครับที่เรามีการใช้งบประมาณอยู่ว่า หาก สิ้นปีงบประมาณแล้วเนี่ย หากมีการใช้ในบางหมวดที่เหลือ ก็จะนำมาชดเชยในหมวดนี้ นะครับซึ่งอันนี้ได้ขอมติคณะกรรมการหลักประกันสุขภาพไปแล้วนะครับ กับประเด็นที่สองเนื่องจากปีนี้เป็นปีพิเศษนะครับก็คือมีโครงการที่เรียกว่าสามสิบบาทรักษาทุกที่ ซึ่งตัวนี้ก็จะมีส่วนทำให้การบริการเนี่ยมีจำนวนมากขึ้นด้วยนะครับ ก็ได้มีการของงบประมาณงบกลางนะครับสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จำนวนอีก เจ็ดพันหนึ่งร้อย ล้านบาทนะครับซึ่งกำลังรองบประมาณอยู่ซึ่ง ก็ถ้าได้งบประมาณก้อนนี้มาก็จะมีการจัดสรรงบประมาณเพิ่มเติมไปให้กับหน่วยบริการนะครับ ส่วนท่าน บุญชอบสะสมทรัพย์นะครับก็ขอบคุณท่านมากนะครับที่ท่านได้กรุณา สอบถามนะครับแล้วก็ ที่ท่านได้กรุณาถามว่าอยากจะให้ประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ ในเรื่องสามสิบบาทรักษาทุกที่เนี่ยผมต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่าตามพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ย พี่น้องประชาชนที่ประสงค์จะใช้สิทธิ์ในโครงการสามสิบบาทรักษาทุกโรคหรือทุกที่เนี่ยท่านต้องลงทะเบียนกับหน่วยบริการปฐมภูมิใกล้บ้านอยู่แล้ว ยังคงเป็นอย่างนั้นอยู่นะครับตามมาตราหกของพระราชบัญญัตินั้น เพียงแต่ว่าหากท่าน ไม่ประสงค์จะไปที่โรงพยาบาลที่ท่านลงทะเบียนด้วยอาจจะมีเหตุ ธุระปะปังอย่างเช่นเราลงทะเบียนที่ขอนแก่น แต่ว่าเรามาทำงานที่ปทุม และเราจะเกิดเจ็บป่วยเราอยากจะไปใช้บริการที่หน่วยบริการปทุมธานีนี่ก็ทำได้นะครับในโครงการซึ่งเราก็จะมีการจัดสรรงบประมาณเนี่ยตามตามไปให้แต่อย่างไรก็ตามตรงนี้เดี๋ยวผมจะพยายามย้ำนะครับว่าก็ยังยืนยันนะอยากให้พี่น้องประชาชนเนี่ยไปรับบริการใกล้บ้านก่อนโดยที่เรียกว่าหน่วยบริการปฐมภูมิแล้วในปีนี้เนี่ยเราได้เพิ่มหน่วยบริการปฐมภูมิเพิ่มเติมเช่นร้านยานะครับ คลินิกคุณหมอต่างๆที่เปิดตอนเย็นนะครับคลินิกทันตแพทย์คลินิกกายภาพบำบัด คลินิกพยาบาลคลินิกแลบที่ไม่จำเป็นต้องไปตรวจที่โรงพยาบาลมาตรวจที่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 แลบตรงนี้ก็ได้หรือว่าคลินิกแพทย์แผนไทยรวมทั้งระบบที่เรียกว่า telemedicine ทั้งหมดก็ยืนยันอีกครั้งนะครับว่าโดยที่ตัวที่เรากำหนดงบประมาณเนี่ยก็ไม่ได้ไปเบียดบังงบประมาณที่เราจัดสรรให้โรงพยาบาลนะครับเป็นงบประมาณเพิ่มเติมที่ขอรับมาแล้วก็ตั้งแถวงบประมาณเพิ่มเติมขึ้นมา ก็ จะลงไปย้ำนะครับเรื่องการประชาสัมพันธ์ในเรื่องของการไปรับบริการแล้วก็เรื่องของปัญหางบประมาณตอนนี้ก็อย่างที่ผมนำเรียนไปนะครับก็จะมีปัญหาหมวดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหมวดผู้ป่วยในครับผมก็เดี๋ยวถ้ายังไงก็จะรับเป็นประเด็นเพื่อแก้ไขให้หน่วยบริการเนี่ย ได้รับงบประมาณเพียงพอในการดำเนินการต่อไปครับผมครับ
ครับขอบพระคุณมากครับมีท่านสมาชิกท่านใดยังติดใจในประเด็นที่หน่วยงานได้ตอบชี้แจงไปแล้วบ้างครับ ครับไม่มีนะครับถ้าไม่มีผมขอปิดอภิปรายนะครับ ครับเป็นว่าที่ประชุมได้พิจารณารับทราบรายงานของผู้สอบบัญชีและรายงานการเงินสำหรับปีสิ้นสุดวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของกองทุนหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติมาตรา ที่ สี่สิบสาม แห่งพระราชบัญญัติหลักประกันสุขภาพแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เรียบร้อยนะครับขอบคุณท่านผู้ชี้แจงครับ ก็เป็นอันว่าจบการประชุมพิจารณาระเบียบวาระที่ หกจุดสาม นะครับต่อไป